แล้วก็ โยชิกับติ๊กเนี่ย มันไม่ได้แน่
โยชิติก
โยชิกับติ๊กหรือโยชิกับ
อีกเลยใส่เยอะเลยเหล้าเข้มมากเลย
สมชาย บุญถึง หรือทองก้อนอะไรมันก็ไม่ได้
หน่อยนึง
อ่าอ่า
แน่ มันต้องเป็นโยชิและชิโร่เท่านั้น
เข้มให้มีน้ำแข็งเข้มด้วย
เผอิญเราเป็นแฟน ของไอ้ ยูโดสายดำ
อืม
ไอ้โซไดนุ่มเนาะ
สวยนะพี่
ไอ้ห่าคนนึงก็โอเลี้ยง <laughs> บ้าปะเนี่ย เสร็จแล้วก็ ก็เลย เวลาขึ้นป้ายนะก็จะเป็นโยชิชิโร่
อืม
แล้วคำว่าชิโร่ มีสองความหมาย ชิโร่ออกออกคำว่าจิ จิโร่ ก็คือลูกชายคนที่สอง
อืม
เราเป็นลูกชายคนที่สอง ส่วนคำว่าชิโร่แปลว่าสีขาว
อืม
ไวโตะ ภาษาญี่ปุ่นบอกไวโตะ
ไว้ทุก
ก็คือ เข้าใจอย่างว่าทำไมติ๊กชิโร่ต้องเป็นชุดขาว เพราะชิโร่สั่ง
อืม
เป็นสีขาว
อืม
เห็นไหม
ลึกซึ้งนะ
เอ๊ะถามปั๊บตอบได้พวกเลย
แล้วชื่อนี้มามาในปีพศอะไรพี่
สองพัน ห้าร้อยยี่สิบหก
อืม
พี่อยู่ในวงการนี้มาสามสองปีเหรอ
บอกก็แย่สิ
เยี่ย
บางครั้งก็ไม่ต้องเรียนรู้ทุกเรื่องนะ
อย่าไปลบนะอย่าไปลบอย่าไปบวกลบนะ
นี่ไง reputation
ห้ามบวกลบด้วย
นี่เนี่ย reputation management การบริหารชื่อเสียง
ให้อยู่ยั่งยืนยาว
เออ build to last
ยั่งยืนตลอดไป
ใช่
ถึง พี่ไม่อยู่แล้วมันก็ต้องอยู่ต่อไปชื่อเนี้ย
build to last
อืม ก็พูดดีนะ
แบรนด์พี่ลูกพี่ก็ต้องได้ไป
อืม
ลูกใคร
ก็เสกโลโซทำเบียร์ขายพูดดีผมดูสัมภาษณ์อ่ะ คนรู้จักเสกโลโซมาทั่วคำว่าโลโซเนี่ยเป็นแบรนด์ทั่วประเทศแล้ว
อ่ะ
มันทำอะไรออกมาขายได้หมดเลย
อ่า
น้ำก็ได้เบียร์ก็ได้
ล่าสุดใช่ไหมโทรศัพท์พี่
เออครับ
ใช่
แล้วอะไรนะ
เออ โทรศัพท์โทรศัพท์ก้องแก๊งขายพันกว่าบาทสองพันเนี่ยยี่ห้อ
โทรศัพท์ไงพี่